คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะวันนี้ต้องมีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะงวดประจำวันที่สองเดือนพฤษภาคมมาฝากนะคะเพื่อนๆสูตรเลขล็อกตามกำลังวันนะคะหวยออกวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่สิบหกเดือนเมษากันก่อนเนาะสองตัวบนนะคะออก แปดเจ็ดนะคะสองตัวล่างออกห้าหกเลขท้ายสองตัวนะคะออกห้าหกเนาะ บนนะคะแล้วก็ล่างนะคะ ท่านไหนที่วิ่งเลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆก็จะเข้าอยู่แล้วเนาะหลัก หน่วยนะคะส่วน ตัวที่ต้องเขียนให้นะคะเข้า ห้าหกตรงๆเลยนะคะล่างตรงๆเลยห้าหกนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ตาม วันนั้นแคปหน้าจอไว้วันที่ต้องเขียนนะคะ ก็ถือว่าปังสุดๆเลยนะคะวิ่งนะคะเลขเจ็ดก็เข้าหลักหน่วยบนนะคะแล้วก็ล่างนะคะห้าหกตรงๆเลยนะคะ ล่างห้าหกตรงๆเลยเนาะส่วนสี่เลขอมตะนะคะก็เข้าเลขแปดนะคะ หลักสิบบนค่ะสี่เลขอมตะต้องกันไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆเข้าทุกงวดนะคะ เรามาตามกันต่อของวันที่สองนะคะเดือนห้าเนาะพฤษภานะคะ สูตรเลขล็อกตามกำลังวันหวยออกวันอาทิตย์นะคะเพื่อนๆบนมีเลขศูนย์หกนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งหก สามหก ห้าเก้า แปดศูนย์นะคะ ล่างนะคะหนึ่งสอง สามสาม สามแปด หกหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็แปดแปดนะคะหวยออกวันอาทิตย์ชอบออกเลขเบิ้ลถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบเลขเบิ้ลก็ตามได้นะคะแล้วก็สี่เลขอมตะก็เหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อนๆ สี่เลขอมตะ กันไว้ทุกงวดนะคะติดไว้เนาะ สี่เลขอมตะนะคะก็มีเลขสี่นะคะ แปด ศูนย์แล้วก็สามนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะ สายวิ่งรูดเนาะ วิ่งเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆรูดเลขสี่ค่ะ วิ่งเลขหนึ่งรูดเลขสี่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอดนะคะทุกๆคลิปไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอยหวยลาวนะคะหวยหุ้นนะคะ หวยมาเลเนาะอย่าลืมกลับด้วยนะคะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะต้องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะตามสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะเพื่อนๆชอบเลขตัวไหนก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะหรือว่าจะแชร์ไปยังเฟซเพื่อนๆก็ได้นะคะไว้ดูย้อนหลังนะคะเผื่อหวยจะออกนะคะอีกหลายวันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลืมนะคะถ้ายังไงชอบก็กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะตั้มขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย